สองวันมาแล้วครับ ที่ทางเขา มาอย่างเยอะเลย นะครับ แล้ว เช้านี้ อดรนทนไม่ได้ต้องให้น้ำครับ ท่านจะได้ยินฟังเสียงเครื่อง ด้านโน้น กำลังสูบน้ำอยู่แต่น้ำก็มีปัญหาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ทำยังไงได้ก็ต้อง ใช้กันไปก่อนถือว่ายังโชคดีครับที่ได้ประมาณนี้ น้ำไม่แรงเลย แต่เราก็ยังรออยู่นะครับท่าน นะครับมาแล้วครับ ตั้งริบๆมาแล้ว เออ ครับ ก็ รอกันต่อไปนะครับ จากที่รายงานเมื่อเช้านะครับว่าฝนตั้งเขามาแล้ว ก็พอสายๆขึ้นมา ก็ลงมาครับ แล้วลงอย่างพอสมควรก็คือตอนบ่ายๆนี่เองครับท่านผู้ชม นี่ก็ จะ ห้าโมงเย็นแล้ว ก็พอเห็นได้ว่านี่เป็น สภาพพื้นดิน ข้างหน้านี้ นะครับ ฝนลงมาชื้นขึ้นเห็นทันตาเลยครับ แล้วก็ จะเห็นว่าพื้นที่ไม่ค่อยเรียบร้อยนักเพราะว่ามัน เพิ่งจะเก็บผักเสร็จนะครับ เศษดินที่มาตามรากต้นไม้ก็หล่นไว้ ก็ยังไม่ได้กวาด ต้องรีบทำให้ทัน ก่อน ฝนลงนะครับไปตลาด ไม่ใช่ก่อนฝนลงนี่ครับ ฝนเริ่มหยุดแล้วก็ต้องไปตลาดเลย พื้นถึงได้แฉะอยู่อย่างนี้ครับ ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดนะครับ ตอนนี้ยังไม่หยุดครับผม ยังลงปล่อยๆอยู่ พามาดูต้นถั่วครับ ถั่วฝักยาว ที่ หลายวันมานี้ แย่ครับก็ต้องให้น้ำ หยอดไว้เพื่อยังชีพนะ วันนี้ เย็นนี้ได้ฝนมาก็ ดูเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเลยครับ ก็คงจะ รอดแล้วล่ะนะฝนก็ท่าทางจะ ลงมาเรื่อยๆแล้วครับ บวบนี่ก็เช่นกันครับ นี่ลงไว้ น้ำไม่ค่อยมี ก็ดูมันว่าเขาจะ ติดลูกแล้วด้วย นะครับ น้ำไม่ค่อยมีน้ำไม่อุดมสมบูรณ์ต้นก็เลยไม่ได้โตมากนัก แต่ ติดลูกแล้วนะครับ มีหลายต้น เขาก็ดู ชื่นใจนะ ได้น้ำฝนธรรมชาติ ครับ อ่ะ ก็ต้องดูว่าจะ โตได้แค่ไหนครับ ก็ขอจบคลิป ที่รายงานการมาของ พระพิรุณในรอบนี้ครับ โดยแปลง ที่ทำไว้ เมื่อหลายครั้งแล้วล่ะนะครับที่ไม่ได้รายงาน ก็จะเป็นผักบุ้งซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าผักบุ้งนี่เขาจะโตได้ดี ได้ดีเลยล่ะที่ดินตรงนี้นะครับ ส่วนผักชีก็ ขึ้นโน่นผักชีครับผักชีลาว ก็ขึ้นได้แต่ว่าไม่ไม่ค่อยดีนักแสดงว่าเขาไม่ชอบดินบริเวณนี้ ครับ เช่นกันครับ กวางตุ้งตรงนี้หวานลองดู ในหน้าแดดจัดๆเนี่ย ก็เลยได้พบว่าเขา ไม่ชอบแดดจัดมากๆนะครับก็จะมี สิ่งที่ไม่พึงปรารถนามารบกวนครับ แต่สังเกตเห็นอย่างหนึ่งว่า พื้นที่ตรงนี้มีมะระขึ้น นะมีมะระธรรมชาติ มะระขี้นกนะฮะเอ้ย มะระ ขมๆนะครับ ขึ้นได้เยอะเลยก็น่าจะต้องปลูกมะระแล้วล่ะบริเวณนี้ แต่ยังไงเสียก็ตามนะครับก็จะลอง ลองแยก ต้นกล้าของกวางตุ้งตรงนี้ ไปลงในแปลงที่เตรียมไว้ตรงนี้ นะครับ อีกลองดูสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยกวางตุ้งเยอะอยู่ ถ้าไปลงก็จะได้นั่นแปลงหนึ่งพอดีแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีครับดูซิว่า ถ้าเราแก้ไขอย่างนี้เนี่ยมันจะ ผ่านไหมนะครับ คำว่าผ่านนี่ก็คือ หมายถึงว่า กวางตุ้งตรงนี้ลงหน้าหน้านี้มันจะมีแมลงชนิดหนึ่งมา ทำให้ใบเขามีปัญหาครับ นะฮะจะเป็นรูๆแบบนี้ ก็ไม่ทราบว่าตัวอะไร ท่านผู้รู้บางท่านท่านก็บอกว่าเป็นเป็นอะไรหมัดกระโดดเหรอฮะเออประมาณนั้นแต่ก็จะลองแก้ไขดูครับ แล้วจะมารายงานใน ในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ แต่ที่จะขอบคุณกันจริงๆก็คือ องค์พระพิรุณนั่นแหละครับที่โปรยปลาย สายฝนมาทำให้ ต้นไม้ของเรารอดได้ในช่วงวิกฤตนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเรานะครับขอบคุณและสวัสดีครับท่านผู้ชม